สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแม่หมี in Japan นะคะ วันนี้แม่หมีพามาส่องดอกอะไรเอ่ย มีใครรู้จักมั่ง อร่อย วันก่อนที่เรามาเก็บกันนะคะ นี่ไง อุ้ย วันก่อนข้างๆเองอะมองไม่เห็นตรงนี้ ตรงนี้เยอะเลย โห นี่ข้างคลองนะคะนี่ ข้างคลองตรงนี้นะ เดี๋ยวจองไว้ปีหน้านะคะ จำไว้ ดอกกุยช่ายนะคะ ดอกกุยช่าย ดอกไม้กวาดนะคะ นี่ไง ตอนนี้เขาบานแล้วนะคะ กินไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเม็ดเขาก็จะร่วง หล่น แล้วก็ออกต้นใหม่มาให้เราได้เก็บนะคะ โอ้โห วันก่อนเก็บฝั่งโน้นมีไม่เยอะไง มองไม่เห็นตรงนี้ พอมันบานแล้วเห็นเป็นสีขาวๆ ก็เลยแวะมา นี่นะคะ บานแล้วนะ ดอกก็เป็นแบบนี้นะคะ ดอกกุยช่าย ดอกไม้กวาดนะคะ นี่ หอมอ่ะ ทำไมกลิ่นเขาไม่เป็นดอกไอ้กุยช่ายเนาะ ดอกหอมมันดอกแก้วเลยอ่ะ เดี๋ยวดมหน่อย กลิ่นหอมคล้ายดอกแก้วเลยนะ ไม่ นึกว่าจะเหม็น ไม่เหม็นนะคะเนี่ย ลมพัดเย็น ดอกนิลา ญี่ปุ่นเขาเรียกนิลานะคะ อุ๊ย ดอกกุยช่ายสวยๆนะคะ เสียดายมากเลยวันก่อนมาไม่เห็น ออกเองนะคะ ไม่มีใครปลูก ตามข้างคลองมีนะคะ ใครที่อยากกินก็ไปหาเก็บเองนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่กินและเขาก็ไม่ขายนะคะ ไม่มีใครขาย มีแต่ใบนะคะที่ขาย ดอกนี่ต้องมาเก็บเองนะคะ กลิ่นหอมนะเนี่ย หอมแบบอ่อนๆ หอมคล้ายดอกแก้วเลย เนี่ยสวย มีใครเคยเห็นมั้งคะ แม่หมีก็เพิ่งมาจ้อง สวยๆ น่ารักค่ะ เดี๋ยวแม่หมีจะเก็บ เลือกเก็บเฉพาะที่มันยังพอกินได้นะคะ เอาไปผัดอีกสักมื้อ กินปีละครั้ง สวยเนาะ น่ารัก ลมเย็นสบายสบาย ช่วงนี้ญี่ปุ่นเริ่มเย็นแล้วนะคะ เมื่อเช้านี่หนาวเลยนะ ต้องห่มผ้าแล้วอะ ไม่เปิดพัดลมแล้ว แอร์ก็ไม่ต้องแล้ว บทจะหนาวก็หนาวเลยญี่ปุ่นอะ ดอกนิล่า ญี่ปุ่นเรียกนิล่านะคะ ニラの花นี่นะคะ ดอกไม้กวาดใครที่ เคยเห็นหรือเปล่า ดอกไม้กวาดที่เราเอาไปผัดกันนะคะ ตอนนี้มันบานแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยลมแรงมาก เป็นดอกเล็กๆ สีขาวๆ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ต้นเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ ก็เอาใบไปผัดไปทำกับข้าวได้นะคะ ไม่หวงนะคะ นิล่าป่า นิล่าตาม กุยช่ายป่า นี่นะคะ เอาไปทำอาหารได้ แต่ไม่ต้องมาเก็บหรอก มีขายนะคะใบ ดอกไม้กวาด ดอกไม้กวาดนี่แม่หมีจะเก็บ ที่จะพอกินได้
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something.
ชมโฆษณาให้กำลังใจแม่หมีด้วยนะคะ สวยมากเลย ดอกกุยช่ายนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายหามา <coughs> ชิมมากินได้นะคะ ที่เมืองไทยมีขายเยอะแยะเนาะ แต่ที่ญี่ปุ่นต้องมาเก็บเองนะคะ